จากคดีสะเทือนขวัญนางสรารัตน์หรือว่าแอมไซยาไนด์อายุ 36 ปี ผู้ต้องหาคดีวางสารพิษไซยาไนด์โดยพบผู้เสียชีวิตแล้วหลายราย โดยทุกรายมีความเกี่ยวโยงและเกี่ยวข้องกับกลุ่มแชร์มรณะ การกู้ยืมเงินและการปล่อยกู้แทบทั้งสิ้น ล่าสุดหลังจากผบ.ตร.ได้มีการแบ่งมอบงาน ได้มีการมอบหมายให้คณะทำงานสอบปากคำเพิ่มเติม โดยทางด้านของรองผู้กำกับเผยว่า ทางด้านของแอมไซยาไนด์ให้การดีขึ้น โดยรับสารภาพข้อหาตามหมายจับ จึงได้มีการสอบสวนเพิ่มเติม ส่วนทางด้านของก้อยที่ว่าเป็นภรรยาของทางรองผู้กำกับนั้นตอนนี้ตัวอยู่ที่นี่แล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มสอบสวน จากนี้ไม่ว่าจะมีวันหยุดกี่วัน ทางคณะพนักงานสอบสวนจะเร่งทำเพิ่มเติม ส่วนข้อหาตามหมายจับของรองผู้กำกับนั้นมีข้อหารับของโจรปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม ซึ่งเจ้าตัวให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา หลังการสอบสวนจะนำตัวรองผู้กำกับไปควบคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองนครปฐม โดยนำตัวไปฝากขังในวันที่ 4 พฤษภาคม พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วยเกรงว่าจะหลบหนี พันตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวด้วยว่าในช่วงวันหยุดนี้จะทำความจริงให้กระจ่าง อย่างน้อยในวันจันทร์วันอังคารนี้จะบอกสื่อมวลชนได้ ในส่วนของก้อยภรรยาน้อยของรองผู้กำกับนั้น อาจจะรู้ข้อมูลเยอะเพราะอยู่ใกล้ชิด เขาเป็นสามีภรรยากันย่อมรู้อยู่แล้วว่าเส้นทางการเงินเป็นอย่างไร คน3คนไปในสถานที่เดียวกันย่อมต้องทราบรายละเอียด ขณะเดียวกันหลังจากที่ตำรวจมีการไปตรวจค้นโรงงานย่านลาดกระบังที่พบเลขรหัสนำเข้าจากขวดไซยาไนด์ที่ถูกฝังไว้หลังบ้านของแอม โดยพบว่ามีการนำเข้ากว่า 30 รายการอย่างถูกกฎหมายสำหรับผู้ที่ซื้อไซยาไนด์ทางออนไลน์ต้องมีวัตถุประสงค์ซื้อไปทำอะไร ตอนนี้เรามีข้อมูลทั้งหมดแล้วว่าใครซื้อไปบ้าง รวมถึงบุคคลที่เป็นดารานักแสดงและพยาบาลด้วย ตอนนี้รู้แล้วแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อเป็นการสั่งซื้อทางออนไลน์จากบริษัทนี้ ซึ่งมีบุคคลที่ซื้อไปนับร้อยราย หากพบพิรุธหรือมีความน่าสงสัย จะเรียกมาสอบสวน หากคนใดทำผิดซื้อไปผิดวัตถุประสงค์ จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวของสนามข่าวเจ็ดสีระบุว่า ข้อมูลของทางตำรวจพบว่าดาราสาวรายดังกล่าวมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการภาพยนตร์ เล่นหนังค่ายดัง ทำเงินได้มากกว่า100 ล้าน ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลว่าดาราสาวคนดังกล่าวนั้นมีการสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไร เอาเป็นว่าอีกไม่นานทางตำรวจต้องเรียกดาราสาวคนดังกล่าวมาสอบสวนอย่างแน่นอน ถึงวันนั้นก็ต้องรอฟังจากปากเธอว่าเธอสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไร รอติดตามกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ